วันนี้นะครับมาพบกับไลฟ์ของอาจารย์โทนี่เทพการขายอีกครั้งหนึ่งนะฮะไลฟ์วันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรียกว่าการใช้จุดแข็งครับเพื่อจะพิชิตทุกอย่างของคุณเลยนะฮะอันนี้ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะฮะที่ผมอยากจะแจ้งตรงนี้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้มีบางคนเข้าใจผิดนะบางคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ย10 อย่างเนี่ยนะฮะที่เราทำได้เนี่ย ตอนที่เราเด็กๆอ่ะบางทีครูบาอาจารย์บอกว่าเอ้ยเนี่ยหนูนะอ่อนเรื่องนี้นะอ่อนเรื่องคณิตศาสตร์นะอ่อนเรื่องการคำนวณอ่อนนู่นนี่แล้วหนูต้องไปพัฒนาจุดอ่อนนะเพื่อให้ได้เก่งมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกัน10 อย่างตรงเนี้ยคุณอาจจะมีจุดอ่อนสัก6 อย่างแล้วมีจุดแข็ง4 อย่างเนี่ยแต่บางคนเนี่ยไม่ได้พูดถึงการพัฒนาจุดแข็งตรงนี้เลยนะครับซึ่งความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นฮะความเป็นจริงเนี่ยนะครับคุณต้องสามารถที่จะพัฒนาเนี่ยจุดแข็งของคุณได้และการที่คุณพัฒนาจุดแข็งเนี่ยมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ดีกว่าคุณเอาเวลาไปปรับปรุงจุดอ่อนนะครับตรงนี้นะฮะมันมีสิ่งที่พิสูจน์ความสำเร็จกันเยอะแยะเลยนะฮะว่าคนที่ใช้จุดแข็งเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในโลกธุรกิจนะครับเอ๊ะแต่มันก็จะมีคำถามอีกเนาะว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยเนี่ย ผมจะรู้ได้ยังไงครับอาจารย์หนูจะรู้ได้ยังไงครับว่าตอนเนี้ยผมเนี่ยมีจุดแข็งอะไรบ้างนะซึ่งอันเนี้ยมันมีวิธีการค้นพบจุดแข็งเนี่ยได้หลายวิธีเลยนะฮะอย่างแรกครับก็คือไปถามคนใกล้ตัวนี่แหละนะฮะถามคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ถูกไหมฮะแฟนพี่น้องก็ได้ถามเพื่อนก็ได้ถามเพื่อนร่วมงานก็ได้นะฮะว่าเราอ่ะมีจุดแข็งอะไรบ้างนะอันนี้ก็คือจุดหนึ่งนะจุดหนึ่งก็คือถามคนใกล้ตัวนะครับแต่ว่าการที่เราถามคนใกล้ตัวเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีข้อควรระวังบ้าง ตรงบางทีเนี่ย บางทีเขาอาจจะเกรงใจหรืออาจจะพูดอะไรไปได้ไม่หมดเพราะว่ากลัวเราเสียใจก็ได้นะฮะบางทีเราไปถามว่าเอ๊ะผมคิดว่าน่าจะมีจุดแข็งอะไรบ้างครับผมทำตรงนี้ดีไหมบางทีพอเขาเกรงใจเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเราหมดเขาก็บอกมันก็ดีอยู่แล้วล่ะตรงนี้ก็ทำไปเถอะอย่างเงี้ยมันก็โอเคเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้จุดหนึ่งคือถ้าเกิดเราไปถามคนใกล้ตัวเนี่ยบางทีเขาอาจจะบอกไม่ได้นะแล้วบางทีคนใกล้ตัวเราเนี่ยโดยเฉพาะบางทีถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเราถูกไหมคนที่เป็นญาติพี่น้องเราเนี่ยคนเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีผลประโยชน์กับเราถูกไหมแล้วเขาอยู่กับเรามานานบางทีเขาอาจจะไม่รู้ด้วยว่า เฮ้ยเราอะต้องการจุดแข็งในการทำงานเราต้องการจุดแข็งในการดำเนินธุรกิจเนาะแต่ว่าเขาบอกไม่ได้อะเพราะเขารู้จักเราเด็กๆเขารู้จักเราแค่ในแง่ของการเลี้ยงดูมาเติบโตมาด้วยกันเป็นเพื่อนคุยกันเนาะเพราะฉะนั้นในแง่ของคนใกล้ตัวเนี้ยบางทีอาจจะลำบากนะฮะในแง่ของการหาจุดแข็งตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องขยับไปนิดนึงขยับไปคุยในส่วนของที่เป็นระดับหัวหน้างาน ระดับที่เป็นลูกค้าก็ได้หรือระดับที่เป็น partner ธุรกิจก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เราจะคุยอย่างนี้ก็ได้ครับว่าสมมุติว่าเราทำงานกับบริษัทหนึ่งเนาะคือถ้าเกิดเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยบางทีอาจจะมีเรื่องความเกรงใจกันหรือบางครั้งเนี่ยเราไปทำงานกันนะมันอาจจะมีการเมืองมีอะไรกันนิดนึงจนทำให้ไม่กล้าบอกอะไรทั้งหมดเพราะว่ากลัว เราอาจจะเด่นกว่าคนอื่นหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าหัวหน้าเราเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ส่วนตัวผมนะผมมองว่าหัวหน้าเราเนี่ยอาจจะมีความจริงใจมากกว่าเพื่อนร่วมงานของเราเพราะว่าหัวหน้างานเราอะไรครับหัวหน้างานเราเขาต้องการพึ่งเราถูกไหมว่าเราเป็นลูกน้องเขาเขาต้องการให้เราในฐานะลูกน้องเนี่ยทำงานได้ดีทำงานช่วยเหลือหัวหน้านะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ไปถามหัวหน้าก็ได้นะฮะว่าเรามีจุดแข็งอะไรนะจากการแต่ว่าอันนี้คือทั้งทำงานกันสักพักนะคือถ้าเกิดเราเพิ่งรู้จักหัวหน้าใหม่ๆแล้วแบบเพิ่งทำงานได้แค่ 3-4 เดือน 6 เดือนเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ค่อยสังเกตเห็นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นหัวหน้างานที่ทำงานเป็นหลักปี 2 ปีขึ้นไปเนี่ยเขาจะเริ่มมองแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยน้องเนี่ยคิดว่าน่าจะมีจุดแข็งตรงนี้นะหรือจากการที่พี่สังเกตนะการพูดจาตรงนี้จุดแข็งตรงนี้น้องเอาไปปรับใช้ได้เลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ถามในระดับที่เป็นหัวหน้างานหรือถ้าเกิดเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยถามคนที่เป็นหุ้นส่วนถามคนที่เป็นลูกค้าก็ได้ว่าเรามีจุดแข็งอะไรทำอะไรหรือถามงี้ก็ได้ครับว่าอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าดีกับเรารู้สึกชอบเราอะไรที่เหมือนรู้สึกเราทำได้ดีเป็นพิเศษนะอันนี้อย่างแรกนะครับก็คือถามคนรอบข้างนั่นเองนะครับแล้วมันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะฮะเพราะว่า เรื่องการพัฒนาจุดแข็งตรงนี้นะมันไม่ใช่เรื่องใหม่เนาะมันมีผมว่ามีสัก 50-60 ปีแล้วอะในวงการธุรกิจหรือไม่ว่ากระทั่งในวงการ HR เนี่ยเป็นวงการที่มีการ research เรื่องนี้กันเยอะมากเพราะว่าเขาต้องการทำให้พนักงานองค์กรเขารู้จุดแข็งแล้วก็เอาไปใช้ได้นะรวมถึงหนังสือเรื่องการพัฒนาตัวเองเนี่ยก็มีเขียนอยู่หลายเล่มเลยนะครับซึ่งผมเองเนี่ยนะฮะ หลายปีมาแล้วฮะผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนี้ครับก็คือเจาะจุดแข็งฮะวิธีพัฒนาพรสวรรค์ของตัวคุณเองนะครับมีแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะลองไปหาซื้อกันได้นะครับผมนะฮะ คือหนังสือเล่มนี้นะฮะเขาจะมีให้เราทำแบบประเมินนะฮะแต่แบบประเมินเนี่ยเสียเงินต่างหากนะคืออันเนี้ยไปดูจากเว็บไซต์ของเขาได้มันชื่อ Strength Finder ภาษาอังกฤษมันชื่อ Strength Finder นะครับ แล้วก็ strengthfinder.com ตรงนี้เราจะไปทำแบบทดสอบได้ผมจำราคาไม่ได้เท่าไหร่แล้วอาจจะหลักร้อยหลักพันต้นๆเนี่ยแล้วเขาจะมีแบบทดสอบให้เราทำประมาณครึ่งชั่วโมงเลยแล้วพอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าจุดแข็ง5อันดับแรกของเราเนี่ยคืออะไรบ้างนะฮะซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาขายหนังสือหรือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะแต่ผมมองว่าอีกวิธีหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเรามองว่าเราไปถามคนรอบข้างแล้วเนี่ยแล้วคนรอบข้างเราหัวหน้าเราหรือคนเนี่ยไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนออกมาได้นะฮะการที่เอาจุดแข็งจากหนังสือพวกนี้มันก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะเพราะว่าผมไม่ได้มารีวิวหนังสืออะไรอย่างนี้แต่ผมอาจจะบอกว่า โดยคร่าวๆเนี่ยจุดแข็งของเราครับในหนังสือเล่มนี้นะฮะ เขาแบ่งด้วยกันทั้งหมด34ประการนะเยอะมากเลยนะ34ประการเนี่ยคือใครจะไปคิดถูกไหมว่าถ้าเกิดเราพูดถึงจุดแข็งเนี่ยเราจะสามารถแยกจุดแข็งของคนได้ถึง34ประเภทนะแต่จริงๆในหนังสือเล่มนี้มันทำได้แล้วก็ทำมาเป็น 30-40 ปีละนะฮะ มันก็มีหลายอย่างเลยผมอาจจะไม่ได้พูดถึงทั้งหมดนะแต่ว่าเล่าให้ฟังบางอย่างเช่นแบบจุดแข็งที่แบบคนเป็นผู้สร้างความสำเร็จคุณเป็นนักริเริ่มนะฮะคุณเป็นนักจัดการคุณเป็นคนสื่อสารได้ดีคนเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจได้ดีนะคุณเป็นนักต้อนรับคุณสร้างความสัมพันธ์ได้ดีคุณมองโลกในแง่ดีคุณเชื่อมั่นในตัวเองคุณชนะใจคนอื่นได้นะอันนี้เป็นจุดแข็ง34ประการแต่ว่าถ้าเกิดเราได้มีการทำแบบทดสอบของ Strength Finder มันจะเหลืออยู่แค่5อย่าง5อย่างที่เป็น top 5เลยที่เป็นจุดแข็งหลักของเราเพื่อจะไปพัฒนาต่อยอดได้ ซึ่งจุดแข็งตรงนี้ผมจะบอกไว้นะว่ามันเปลี่ยนตามเวลาด้วยนะหนังสือเล่มนี้ผมทำ Strength Finder น่าจะประมาณ3รอบละคือรอบแรกเนี่ยผมทำใหม่ๆน่าจะตอนจบทำงานใหม่ๆมั้งปี 2000 ต้นๆแล้วก็ประมาณเมื่อ10ปีที่แล้วผมก็ไปทำรอบนึงแล้วก็ล่าสุดปีที่แล้วผมก็ไปทำอีกรอบนึงเหมือนกันนะเพราะผมอยากจะดูว่าจุดแข็งตัวเองเปลี่ยนไหมก็ปรากฏว่ามันเปลี่ยนนะเพราะว่าในหนังสือเล่มนี้ที่ผมซื้อมานานแล้วอะ จากจุดแข็งที่ผมทำปีที่แล้วมันก็ไม่ได้เหมือนตรงนี้เป๊ะเพราะว่าจุดแข็งเรามันสามารถพัฒนาได้ไงแล้วก็ตามบริบทตามการทำงานของเราด้วยนะฮะอย่างสมัยก่อนเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ทำอาชีพเป็นวิทยากรนะผมเป็นเซลแมนถูกไหมทำงานในบริษัทตรงเนี้ยจุดแข็งผมก็อีกแบบนึงแต่ปีที่แล้วหลายปีที่แล้วเนี่ยหลายปีก่อนเนี่ยที่ผมเริ่มทำงานวิทยากรเนี่ยแล้วปีที่แล้วเนี่ยผมไปเริ่มทำ Strength Finder อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะจุดแข็งผมก็เปลี่ยนเพราะว่ามันก็ต้องอะไรมันก็ต้องตรงกับงานของวิทยากรอย่างเช่นในแง่ของการสื่อสารการวิเคราะห์การสร้างความสัมพันธ์ตรงเนี้ยนะฮะหรือบางคนอาจจะทำในแง่ของสายที่เป็นแบบว่า เป็นนักวิเคราะห์ครับเป็นโปรแกรมเมอร์หรืออะไรเงี้ยนะครับบางทีเนี่ยจุดแข็งของคุณเนี่ยก็ควรจะเป็นจุดแข็งในแง่ของที่ว่าเป็นนักวิเคราะห์ที่ดีเป็นนักวิเคราะห์ที่เก่งนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณแบบว่าเป็นพวกแนววิเคราะห์ที่ปรึกษาอย่างเงี้ยแต่จุดแข็งของคุณมันไม่ใช่แบบนี้เลยเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องแบบนึกได้แล้วนะมันต้องมาปรับตัวเองแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าทุกวันนี้เราทำงานไม่ตรงกับจุดแข็งของเราอยู่นะฮะซึ่งอันนี้สำคัญมากนะฮะเพราะว่าคือผมอะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับหนังสือเล่มนี้นะฮะแต่ผมอยากจะแนะนำส่วนหนึ่งตามความเหมาะสมนะเพราะว่า เป็นวิธีการที่ทำให้เรารู้ว่าทุกวันนี้งานที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับคือถ้าเกิดคุณไป search อินเทอร์เน็ตเนี่ยหรือไม่ว่าจะบทสรุปของหนังสือเล่มนี้นะคือบทเล่มนี้ การทำแบบทดสอบ Strength Finder เนี่ยถ้าเกิดคุณลงทุนเป็นหลักร้อยหรือหลักพันเนี่ยมันจะมี report ออกมาแบบหนาเป็นหลายสิบหน้าเลยผมรู้สึกมีภาษาไทยด้วยมั้ง แล้วเขาจะบอกเลยว่าจุดแข็ง5อันดับแรกของคุณเนี่ยมันเหมาะกับคนทำงานแบบไหนแล้วคุณจะได้มาวิเคราะห์ตัวเองได้ไงว่าเอ้ยทุกวันนี้ถ้าเกิดฉันทำงานแบบนี้นะฉันเป็นวิศวกรนะจุดแข็งฉันเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าหรือถ้าเกิดวันนี้คุณทำงานวิศวกรแต่จุดแข็งของคุณมันเป็นงานที่มันต้องไปสร้าง relationship กับคนอื่นอ่ะมันต้องไปสร้างความสัมพันธ์คุณอาจจะเหมาะกับเป็นนักการตลาดนักขายมากกว่าก็ได้ซึ่งตรงนี้คุณต้องคิดได้แล้วนะว่าถ้าเกิดวันนี้สมมติว่าคุณเป็นวิศวกรคุณทำงานอยู่กับที่ back office แต่คุณไม่ค่อยมีความสุขอะฮะแต่ปรากฏว่าจุดแข็งของคุณเนี่ยมันเป็นจุดแข็งที่มันเป็นนักการสื่อสารอ่ะคุณต้องไปสร้าง relationship คุณมีความสุขที่จะคุยกับคน เอ๊ะหรือว่าฉันจะเปลี่ยนอาชีพเป็นนักขายการตลาดไหมหรืออาจจะไม่ต้องรีบเปลี่ยนอาชีพก็ได้คุณอาจจะลองจากเริ่มทำธุรกิจแบบพาร์ทไทม์ก่อนหลังเลิกงานเสาร์อาทิตย์เนี่ยลองไปขายของไหมลองไปพูดคุยไหมลองไปรับจ้างไหมเดี๋ยวนี้มันมีธุรกิจฟรีแลนซ์ถูกไหมพวก Fastwork หรืออะไรเงี้ยคือลองไปทำแนวนี้ดูไหมแล้วถ้าเกิดแนวนี้มันใช่สำหรับคุณเนี่ยเฮ้ยอนาคตเนี่ยมันก็เปลี่ยนกันได้ แล้วจะบอกว่าอายุไม่เกี่ยวนะวันนี้สมมติว่ายกตัวอย่างเนี่ยคนที่ดูไลฟ์วันนี้สมมติอายุสัก30กว่า40กว่าแล้วอาจจะบอกโอ้อาจารย์ผมไปเจอจุดแข็งแต่แบบมันไม่ใช่แนวอ่ะธุรกิจอาชีพเนี่ยผมทำมา10ปีแล้วอ่ะผมจะเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ฮะคุณดูอย่าง คนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกอ่ะอย่าง KFC อย่างเงี้ยผู้พันแซนเลอร์อ่ะเขาประสบความสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่อ่ะตอนอายุ60กว่านะถูกไหมก็เปลี่ยนกันได้หลายๆคนก็เริ่มทำธุรกิจหรืออะไรตอนที่อายุเยอะอย่างผมเองก็เริ่มทำเป็นเจ้าของกิจการก็คืออายุ40ต้นๆน่ะบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหอายุ40ต้นๆทำงานประจำมา10กว่าปีแล้วมาออกมาทำเจ้าของธุรกิจมันจะ work หรอมันก็ไม่ใช่หลายคนทุกอย่างมันก็เริ่มต้นกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วยุคนี้อย่างที่บอกว่าใครที่ติดตามคลิปผมมานานเนี่ยจะรู้ว่าเป็นยุคของโซเชียลมีเดียยุคของอินเทอร์เน็ตเนี่ยทุกอย่างมันเร็วเริ่มต้นกันได้เร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกวันนี้ถ้าเกิดสมมติคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะที่จะออกมาทำตัวเองเนี่ยโดยการใช้จุดแข็งของคุณเนี่ยคุณจะได้เปรียบมาก เพราะว่าการที่คุณรู้จุดแข็งของคุณนะแล้วคุณจะมีความสุขคุณรู้จุดแข็งคุณนี้แล้วคุณทำตามจุดแข็งตรงนี้คุณจะมีความสุขถูกไหมแล้วพอคุณมีความสุขมันจะ flow แล้วคุณทำอะไรมันก็จะไหลลื่นไปเรื่อยๆอ่ะคือสังเกตนะว่าคุณทำอะไรแล้วคุณชอบมีความสุขเนี่ยบางทีคุณทำถึงดึกดื่นไปเนี่ยคนเรียกไปนอนเรียกไปกินข้าวคุณก็ยังอยากทำอยู่เลยเพราะว่าคุณมีความสุขไงนะฮะแต่ประเด็นคือไอ้ความสุขกับจุดแข็งเนี่ยคุณต้องค้นพบด้วยบางทีคุณอาจจะทำอะไรที่มีความสุขแต่อาจจะไม่ใช่จุดแข็งคุณก็ได้นะอย่างคุณแบบไปชอบเล่นเกมหรืออะไรเงี้ยนะฮะแต่จุดแข็งคุณอาจจะไปอยู่อีกอย่างนึงไงเพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องเป็นสิ่งที่ควบคู่กันนะฮะในหลายๆคลิปผมบอกแล้วว่าในแง่ของการหาความสุขในแง่ของการทำเรื่อง flow ถูกไหมแต่ในไลฟ์วันนี้ผมก็เลยอยากจะเสริมอีกจุดหนึ่งก็คือในแง่ของการหาจุดแข็งนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติคุณหาจุดแข็งได้ด้วยแล้วคุณมีความสุขด้วยในอาชีพการทำงานของคุณเนี่ยชีวิตคุณจะพุ่งไปไกลมากแล้วทุกอย่างเนี่ยคุณจะพิชิตแล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะฉะนั้นไลฟ์วันนี้นะครับผมจะสรุปด้วยกันทั้งหมด2อย่างนะฮะในแง่ของการหาจุดแข็งของคุณนะฮะอย่างแรกก็คือถามจากคนรอบข้างซึ่งคนรอบข้างอาจจะเริ่มจากพ่อแม่คุณญาติพี่น้องคุณก็ได้แฟนคุณก็ได้หรือเพื่อนคุณก็ได้ที่คบมานานๆนะฮะหรืออาจจะเริ่มจากที่ทำงานก็ได้อาจจะเป็นหัวหน้าคุณก็ได้ผู้บริหารหรือถ้าเกิดคุณออกมาทำกิจการตัวเองอาจจะเป็นลูกค้าคนสำคัญของคุณ partner คุณคนที่รู้จักมานานนะให้เขาช่วย feedback หน่อยว่า เขารู้สึกว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณคุณทำอะไรได้ดีนะฮะอันนี้ก็ให้เขา feedback หน่อยแล้วคุณเอาตรงนี้ไปพัฒนาเป็นจุดแข็งไปนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งเลยคือถ้าเกิดคุณอยากจะทำด้วยตัวเองถ้าเกิดคุณไปคุยกับคนอื่นแล้วเนี่ยแล้วปรากฏว่าเขาไม่ได้ให้ feedback มาหรือเป็นจุดแข็งที่คุณคิดว่ามันไม่น่าใช่อ่ะนะเดี๋ยวนี้มันก็มีโลกอินเทอร์เน็ตนะมีหนังสือมีอะไรที่จะมาทำตรงนี้ได้เยอะแยะนะฮะจริงๆนอกจากไอ้เรื่อง Strength Finder เนี่ยเจาะจุดแข็งมันก็มีเล่มอื่นด้วยนะแต่เล่มนี้มันดังที่สุดเนี่ยผมว่ามันอ่านออกมา30ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไป search อินเทอร์เน็ตได้นะผมอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้มาแนะนำหรืออะไรนะพอไป search อินเทอร์เน็ตเราก็จะรู้ไปทำแบบสอบถามเอาอย่างผมเนี่ยทำมา3ครั้งแล้ว 5-6 ปีก็ทำครั้งหนึ่งจะได้รู้ว่าเรามีจุดแข็งอะไรและอย่างบางครั้งเราเปลี่ยนอาชีพด้วยอย่างสมัยตอนที่ผมจบใหม่ๆเนี่ยนะมีช่วงหนึ่งผมทำงานเป็นเซลล์ขายเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องกลเนี่ยนะฮะผมทำงานเป็นเซลล์ขายซอฟต์แวร์ไอทีอย่างเงี้ยก็จุดแข็งอย่างหนึ่งที่ใช้เมื่อมา10ปีที่แล้วเนี่ยผมเริ่มย้ายก้าวเป็น senior มากขึ้นนะฮะเริ่มทำงานในบริษัทข้ามชาติมากขึ้นก็เป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งปี2ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะผมออกมาทำธุรกิจตัวเองได้พักหนึ่งผมเริ่มมาทำวิทยากรได้หลายปีแล้วเนี่ยผมก็ต้องใช้จุดแข็งอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นจุดแข็งพวกนี้มันเปลี่ยนกันได้ถึงต้องมีการวัดแล้วก็พัฒนาจุดแข็งตรงนี้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะฮะ พวกคุณมีจุดแข็งแล้วคุณให้เน้นพัฒนาจุดแข็งเลย ไม่ต้องไปกังวลจุดอ่อน จุดอ่อนบางอย่างเนี่ยที่ผมก็รู้ตัวว่าผมมีนะแล้วผมก็ไม่พยายามฝืนทำมันนะฮะ ช่วงแรกอาจจะจำเป็นอย่างเช่นช่วงแรกของเจ้าของธุรกิจผมทำบัญชีไม่เก่ง ช่วงแรกอาจจะต้องทำเองบ้าง แต่พอมีเงินระดับหนึ่งเนี่ยก็ไปจ้างคน outsource ให้มาทำบัญชีให้ถูกไหมฮะหรือผมรู้ตัวว่าผมเป็นคนทำกราฟิกไม่ค่อยเก่งเนี่ยผมตัดต่อไม่ค่อยเก่งอย่างเงี้ยพอผมมีเงินมีระดับหนึ่งก็จ้างทีมงานให้มาช่วยตัดต่อให้ช่วยทำกราฟิกถูกไหมฮะแล้วเราจะได้มีเวลาคืนมาด้วยนะเพราะฉะนั้นอะไรที่เราไม่เก่งเนี่ยนะฮะพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยให้เรา outsource ออกไป หรือให้เราหาคนอื่นที่จะมาช่วยอะไรแทนเราได้ แล้วเราไปโฟกัสจุดที่เราเก่งดีกว่า หรือจุดที่เราอยากทำอย่างผมเนี่ยจุดที่คนอื่นทำแทนผมไม่ได้เลยก็คือการที่ผมออกมาไลฟ์แบบเนี้ยการที่ผมออกมาทำคลิปแบบนี้การที่ผมออกมาสอนไม่ว่าจะเป็น in-house นะสอนองค์กร หรือไม่ว่าจะเป็นสอน Public หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะหรือการเขียนหนังสือก็ตามเนี่ยที่ผมเขียนหนังสือด้วยอันนี้เป็นจุดแข็งของผมแล้วไม่มีใครทำแทนได้นะฮะแต่ผมได้เวลาคืนมาไงโดยการที่ผมเอาเรื่องจุดอ่อนของผมเนี่ยไปให้คนอื่นทำแทน แล้วผมเอาจุดแข็งมาให้ตัวเองทำแล้วตรงนี้ชีวิตคุณก็จะก้าวกระโดดนะครับแล้วนอกจากผมเองก็มีชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จมากมายทั้งในเมืองไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะถ้าเกิดคุณไป search ไปค้นหาจริงๆคุณก็จะพบว่าพวกเขาใช้จุดแข็งเป็นตัวนำครับนะฮะและนี่คือทั้งหมดนะฮะของไลฟ์นะครับว่าพิชิตทุกอย่างด้วยจุดแข็งของคุณนะครับผมนะฮะสำหรับบางคนที่มาดูไลฟ์อันนี้ย้อนหลังนะถ้าเกิดมีคำถามมีอะไรนะฮะก็กดคอมเมนต์ได้ หรือสามารถทักทายกันได้ครับผมมี Line แอดอยู่นะฮะ @mastertony นะฮะสามารถทักกันได้ หรือถ้าเกิดใครเห็นไลฟ์นี้โดยมีคนแนะนำมาอีกทีนึงเนี่ยก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจได้นะเพจอาจารย์โทนี่เทพการขายนะฮะช่อง YouTube TikTok ก็ search ได้เลยอาจารย์โทนี่เทพการขายหรือเป็นแฮชแท็กก็ได้แฮชแท็กอาจารย์โทนี่เทพการขายติดกันเนี่ยก็จะเจอเลยนะก็จะเจอเลยอาจารย์โทนี่เทพการขายก็ ทุกวันนี้ก็มีคลิปอยู่หลายร้อยคลิป ในแง่ของการให้ความรู้ด้านการขาย แล้วก็การพัฒนาตัวเองนะครับโอเคก็ขอให้ทุกคนมีค่ำคืน แล้วก็มีตอนเย็นที่มีความสุขนะครับผมนะฮะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขค้นพบจุดแข็งของตัวเองครับ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ